สวัสดีค่ะ พบกับมิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ กับรายการ Drive it Easy สนุกขับ สนุกรู้ คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่ในการขับรถอาจจะกังวลใจเรื่องของการจอดรถในช่องจอดนะคะ โดยเฉพาะถ้ารถคันใหญ่และเป็นรถที่มีขนาดยาว ส่วนช่องจอดรถก็มีหลายแบบด้วย ซึ่งวันนี้ค่ะมิ้วมีคำแนะนำนะคะ เทคนิคในการจอดรถในช่องจอดที่เป็นแนวเฉียงเพื่อจอดรถอย่างปลอดภัยค่ะ สำหรับวิธีการจอดรถที่ช่องจอดรถที่เป็นแนวเฉียงมีอยู่ 2 ลักษณะค่ะ ลักษณะแรกก็คือใช้ด้านหน้ารถเข้าจอดนะคะ ลักษณะที่ 2 ก็คือถอยหลังใช้ด้านท้ายรถเข้าจอดค่ะ วิธีการจอดรถโดยใช้ด้านหน้ารถเข้าจอดในช่องจอดแนวเฉียงมีดังนี้ค่ะ กรณีเดินหน้าเข้าช่องจอดด้านขวา ให้จอดรถเลียบทางเดินรถเป็นแนวตรง แล้วค่อยๆเดินรถไปข้างหน้า จนขอบกระจกมองข้างด้านขวา ไปตรงกับไฟท้ายรถฝั่งซ้ายของรถคันที่จอดอยู่ก่อน จากนั้นให้หมุนพวงมาลัยไปทางขวาจนสุด แล้วค่อยๆตีโค้งรถเดินหน้าเข้าหาช่องจอด เมื่อลำตัวรถขนานกับช่องจอด ก็ให้หมุนคืนพวงมาลัยทางซ้ายจนล้อตรง แล้วขยับเดินหน้ารถเข้าไปจนสุดเพื่อทำการจอดค่ะ กรณีเดินหน้าเข้าจอดช่องด้านซ้าย ให้จอดรถเลียบทางเดินรถเป็นแนวตรง แล้วค่อยๆเดินรถไปข้างหน้า จนกระจกมองข้างฝั่งซ้ายของรถเรา เลยไฟท้ายฝั่งขวาของรถคันที่จอดอยู่ก่อนไปเล็กน้อย จากนั้นนะคะ ให้หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายจนสุด แล้วค่อยๆตีโค้งรถเดินหน้าเข้าหาช่องจอดค่ะ เมื่อลำตัวรถขนานกับช่องจอด ก็ให้หมุนคืนพวงมาลัยทางขวาจนล้อตรงนะคะ แล้วขยับเดินหน้ารถเข้าไปจนสุดเพื่อทำการจอดค่ะ ส่วนวิธีการถอยหลังเข้าจอดในช่องจอดรถแนวเฉียงมีวิธีการง่ายๆ ดังนี้ค่ะ กรณีถอยหลังเข้าช่องจอดด้านซ้าย ให้จอดรถเลียบทางเดินรถเป็นแนวตรง แล้วให้เดินหน้ารถไปจนท้ายรถของเราตรงกับไฟหน้าฝั่งขวาของรถคันที่จอดอยู่ก่อนนะคะ จากนั้นให้เข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายจนสุด ค่อยๆตีโค้ง ถอยหลังรถเข้าช่องจอด เมื่อลำตัวรถขนานกับช่องจอด ก็ให้หมุนพวงมาลัยคืนทางขวาให้ล้อตรง แล้วก็ค่อยๆ ถอยรถเข้าไปในช่องจอดจนสุด กรณีถอยหลังเข้าช่องจอดด้านขวา ให้จอดรถเลียบทางเดินรถเป็นแนวตรง แล้วให้เดินหน้ารถไปจนท้ายรถของเรา ตรงกับไฟหน้าฝั่งซ้ายของรถคันที่จอดอยู่ก่อน จากนั้นให้เข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วหมุนพวงมาลัยไปทางขวาจนสุด ค่อยๆตีโค้ง เพื่อถอยหลังรถเข้าช่องจอด เมื่อลำตัวรถขนานกับช่องจอด ก็ให้หมุนพวงมาลัยคืนทางซ้ายให้ล้อตรงค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ถอยรถเข้าไปในช่องจอดจนสุด นอกจากนี้นะคะ รถยนต์ในปัจจุบันนี้ก็จะมีการติดตั้งกล้องมองภาพแบบ 360 View Monitor ค่ะทำให้เข้าจอดในช่องจอดรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนั่นเองค่ะ ต้องขอบคุณ Mazda ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องของการใช้รถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม Inbox มาได้ทาง Facebook Mazda Thailand มิวจะรีบหาคำตอบมาให้นะคะ วันนี้มิวและรายการ Drive it Easy สนุกขับ สนุกรู้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ